สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการซ่อนหลอนอีกครั้งนะครับพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับ ความเชื่อ และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ที่ซุกซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆของสังคม เรื่องราวที่คุณอาจเคยได้ยินผ่านๆแต่ไม่เคยรับรู้ถึงรายละเอียดที่น่าขนลุกของมัน คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่า ถนน ไม่ได้เป็นเพียงแค่เส้นทางสำหรับสัญจรเท่านั้น แต่ในบางครั้ง มันยังเป็นเหมือนเส้นแบ่งระหว่างโลกของคนเป็น และโลกของวิญญาณ โดยเฉพาะในยามค่ำคืน ที่ความมืดเข้าครอบคลุมทุกสิ่ง แสงไฟของรถคุณก็เปรียบเสมือนกับไฟฉาย ที่พร้อมจะฉายให้เห็นบางสิ่ง ที่ไม่ปรารถนาจะให้ใครได้เห็น เรื่องราวในค่ำคืนนี้ครับ เป็นประสบการณ์ตรงที่เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆครับ ถูกเล่าผ่านปลายสายโทรศัพท์จากศิลปินหมอลำท่านหนึ่ง ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับการเดินทางอยู่เป็นประจำ ชายคนนั้นชื่อว่าพี่กันครับ เป็นชายหนุ่มผู้มอบความสุขให้กับผู้คนผ่านเสียงเพลง แต่ในค่ำคืนหนึ่งครับ โชคชะตาได้มอบประสบการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืมเลือนบนถนนสายหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี เส้นทางที่หลายคนรู้จักดี แต่มีเพียงไม่กี่คนที่จะได้พบเจอกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญของที่นั่น เราจะค่อยๆเดินทางไปกับพี่กันในคืนนั้นกันช้าๆนะครับ ช้าๆเหมือนกับรถตู้ที่กำลังวิ่งฝ่าความมืดในคืนเกิดเหตุครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดที่น่าสะพรึงกลัวครับ ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพชีวิตของพี่กันและทีมงานกันก่อนครับ เวทีคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ ในงานวัดที่อำเภอโขงเจียม แสงไฟสปอตไลท์หลากสีสาดส่องไปทั่วบริเวณ เสียงดนตรีหมอลำที่มันกระหึ่มจนแผ่นดินสะเทือน ผู้คนนับพันกำลังโยกย้ายส่ายสะโพกกันอย่างสนุกสนานหน้าเวที บนเวทีนั้นครับ พี่กันกำลังร้องเพลงและร่ายรำอย่างเต็มที่ เขาเองก็สวมบทบาทศิลปินได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่งมอบพลังงานและความสุขให้กับผู้ชมอย่างไม่มีเหน็ดเหนื่อย นี่คือชีวิตของพวกเขาครับ ชีวิตที่วนเวียนอยู่กับเสียงเพลง แสงไฟ และการเดินทางที่ไม่เคยหยุดนิ่ง แต่หลังม่านแห่งความสนุกสนานนั้น คือความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดทั้งวันครับ เวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน โชว์สุดท้ายเองก็ได้จบลง พร้อมกับเสียงปรบมือที่ดังกึกก้อง แสงไฟบนเวทีดับวูบลง เหลือเพียงไฟทำงานดวงเล็กๆ ทันทีที่ลงจากเวทีครับ ภาพของศิลปินผู้เปี่ยมพลังก็จางหายไป เหลือเพียงชายหนุ่มธรรมดาธรรมดา กับทีมงานที่ร่างกายชุกโชกไปด้วยเหงื่อ ทุกคนก็ต่างเหนื่อยล้า แต่ก็ต้องช่วยกันรีบเก็บข้าวเก็บของ อุปกรณ์เครื่องเสียง เสื้อผ้า เพื่อเดินทางต่อไปยังที่พักซึ่งอยู่อีกอำเภอหนึ่ง นั่นก็คืออำเภอพิบูลมังสาหารครับ พี่การเล่าว่าคืนนั้นมันมีอะไรแปลกๆครับ ตั้งแต่ตอนเก็บของแล้วครับ เพื่อนแดนเซอร์ผู้หญิงคนหนึ่งบ่นว่าปวดหัวอย่างไม่มีสาเหตุครับ แถมยังบอกว่ารู้สึกใจคอไม่ดี เหมือนบรรยากาศรอบๆตัว มันวังเวงผิดปกติ ทั้งๆที่ผู้คนยังเดินกันขวักไขว่อยู่ในงานวัด แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครคิดอะไรมากหรอกครับ เพราะคงคิดว่าเป็นเพราะความอ่อนเพลียจากการทำงานหนักมากกว่า จนกระทั่งเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆครับ ข้าวของทุกอย่างก็ถูกเก็บขึ้นรถตู้เรียบร้อย บนรถคันนั้นจึงมีทั้งหมดอยู่4ชีวิต นั่นก็คือพี่กัน เพื่อนผู้หญิงที่เป็นแดนเซอร์อีก2คน แล้วก็พี่คนขับรถคู่ใจที่เดินทางกันมานับครั้งไม่ถ้วนครับ รถตู้เองก็ออกจากบริเวณงานวัด มุ่งหน้าสู่ถนนใหญ่ ทิ้งเสียงจอแจและความสว่างไสวไว้เบื้องหลัง เพื่อขับเข้าไปสู่ความมืดมิดที่รออยู่เบื้องหน้าครับ ถนนจากอำเภอโขงเจียมมุ่งหน้าไปยังอำเภอพิบูลมังสาหาร ในช่วงเวลาตีสองนั้น มันเปลี่ยวและมืดสนิทครับ สองข้างทางก็เป็นป่ารกทึบ ไม่มีบ้านคน ไม่มีไฟถนน จะมีก็เพียงแค่แสงไฟจากรถของพวกเขาที่สาดส่องไปยังข้างหน้า บรรยากาศในรถก็เงียบสงบครับ แดนเซอร์2คนเอนหลังพิงเบาะ หลับไปด้วยความอ่อนล้า เหลือเพียงพี่กันที่นั่งอยู่เบาะหน้าคู่กับคนขับ พี่คนขับเองก็เปิดเพลงลูกทุ่งเบาๆ เพื่อเป็นเพื่อนแก้เหงา รถวิ่งมาได้สักพักใหญ่ครับ ก็เข้าสู่ช่วงถนนที่ขึ้นชื่อของที่นั่นครับ เป็นช่วงที่ต้องผ่านสะพานข้ามแม่น้ำ และหลังจากข้ามสะพานไปแล้ว สภาพถนนจะยิ่งคดเคี้ยว และลัดเลาะไปตามแนวป่าของอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะครับ และตรงนั้นเองครับ ที่เรื่องราวทั้งหมดได้เริ่มต้นขึ้น จู่ๆพี่คนขับรถก็เอื้อมมือไปลดเสียงเพลงลง แล้วก็หันมาถามกับพี่กันเบาๆว่ากัน เมื่อกี้พูดอะไรหรือเปล่า ในส่วนของพี่กันครับที่กำลังเคลิ้มๆก็ได้แต่ส่ายหน้า แล้วก็บอกกับพี่เข้าไปว่าเปล่านี่พี่ผมนั่งเงียบๆอยู่ พี่คนขับรถเองก็คิ้วขมวดครับมองกระจกหลังเพื่อดูน้องๆที่หลับอยู่ ก่อนจะพึมพำกับตัวเองว่าสงสัยจะหูแว่ว แล้วก็ขับรถต่อไป แต่ไม่ถึง2 นาทีต่อมาครับ พี่คนขับก็ทำแบบเดิมอีกครั้งแต่คราวนี้เขาปิดเพลงไปเลยครับ แล้วหันหน้ามาถามด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้นว่ากัน พี่ได้ยินจริงๆนะ เหมือนมีเสียงผู้หญิงมากระซิบข้างหูเลย เขาพูดว่าจอด จอดรถ ขนแขนของพี่กันก็ลุกสู้ขึ้นมาทันทีครับ บรรยากาศในรถก็เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน ความง่วงหายไปเป็นปลิดทิ้ง เหลือเพียงความรู้สึกเย็นวาบที่สันหลังแทน พี่กันพยายามมองออกไปนอกหน้าต่างรถแต่ก็เห็นเพียงความมืดมิดที่ดำสนิทครับ พี่คนขับเองก็ดูจะเหมือนจะใจไม่ดีครับเขาก็เริ่มเหยียบคันเร่งเร็วขึ้น แต่ก็ทำความเร็วได้ไม่มากนัก เพราะถนนแถวนั้นมันคดเคี้ยว และในจังหวะที่รถกำลังเข้าโค้งพอดีนั่นเองครับ แสงไฟสูงของรถก็ได้สาดไปกระทบกับบางสิ่งที่ยืนอยู่ข้างถนน มันเป็นร่างของผู้หญิงครับ เธอยืนนิ่งๆอยู่ในเงามืดของข้างทาง สวมชุดกระโปรงยาวสีฟ้าเข้ม สีที่เกือบจะกลืนไปกับความมืดในยามค่ำคืน แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งพี่กัน และคนขับเห็นตรงกัน คือแขนข้างหนึ่งของเธอ ที่ยกขึ้นมา แล้วโบกช้าๆช้ามากๆสัญชาตญาณของคนเดินทางกลางคืนมันบอกกับพี่กันในทันทีว่านี่ไม่ใช่คน ใครจะมายืนโบกรถในป่าแบบนี้ตอนตีสองกว่า สภาพการแต่งตัวก็ดูไม่เหมือนชาวบ้านแถวนี้เลย พี่กันก็เลยบอกกับคนขับว่าพี่อย่าจอดนะขับไปเลย ส่วนพี่คนขับเองครับก็คิดเช่นเดียวกันเขาก็เลยเหยียบคันเร่งมิด รถตู้ก็พุ่งผ่านร่างนั้นไปอย่างรวดเร็ว พี่กันเนี่ยไม่กล้าหันกลับไปมองเลยครับแต่ก็แอบชำเลืองมองกระจกข้าง และเขา ก็ไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้นแล้ว เหมือนกับว่าเธอนั้นหายไปในอากาศครับ ทุกคนในรถก็เงียบกริบครับแดนเซอร์ที่หลับอยู่คนหนึ่งก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะแรงกระชากของรถ เธอถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พี่กันก็ทำได้แค่ส่ายหน้า แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร เขาไม่อยากให้ทุกคนต้องมาตกใจกลัวไปด้วยครับคุณผู้ฟัง พวกเขาเองก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะตาฝาดไปก็ได้ครับ อาจจะเป็นกิ่งไม้หรือเสาอะไรสักอย่างที่รูปทรงคล้ายคน แต่ความคิดนั้นครับก็ต้องสลายไปในไม่กี่อึดใจต่อมา เพราะหลังจากที่ขับรถหนีมาได้อีกประมาณ1กิโลเมตร ในทางตรงข้างหน้า แสงไฟสูงของรถก็ได้ฉายให้เห็นภาพซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้หญิงคนเดิมในชุดสีฟ้าเข้มตัวเดิม ยืนโบกรถอยู่ข้างหน้า ในตำแหน่งเดิม ด้วยท่าทางแบบเดิม คราวนี้มันไม่ใช่แค่ความกลัวแล้วครับ แต่มันคือความรู้สึกช็อก มันเป็นไปได้อย่างไร พวกเขาเพิ่งขับรถหนีเธอมาด้วยความเร็ว แต่เธอกลับมายืนดักรออยู่ข้างหน้าได้อย่างหน้าตาเฉยอีกครั้ง ครั้งนี้ แดนเซอร์ที่ตื่นอยู่ก็เห็นด้วยครับคุณผู้ฟัง เสียงกรีดร้องเบาๆในรถก็ดังขึ้น ทุกคนก็ต่างเสียขวัญจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ พี่กันก็เลยบอกว่าพี่ขับต่อไปอย่าหยุดเด็ดขาด พี่คนขับรถก็พยักหน้ารับคำครับขับรถมุ่งหน้าต่อไปแต่คราวนี้ข้างหน้า ไม่ได้มีแค่ผู้หญิงคนนั้น ขณะที่รถกำลังจะขับผ่านร่างของผู้หญิงคนนั้นไปเป็นครั้งที่สอง แสงไฟหน้ารถก็สาดไปเห็นบางอย่างที่หมอบอยู่บนถนนตรงหน้าของเธอพอดีครับ ตอนแรกมันก็ดูเหมือนกับหมาธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง การเห็นสัตว์บนถนนต่างจังหวัดตอนกลางคืนเป็นเรื่องปกติครับ แต่ความปกติมันก็จบลงแค่นั้นครับ เพราะทันทีที่รถวิ่งเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น ร่างของหมาดำตัวนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป มันลุกขึ้นยืนแล้วร่างกายของมันก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นอย่างผิดสัดส่วน จากหมาธรรมดากลายเป็นหมาป่า จากหมาป่ามันพองตัวขึ้นเรื่อยๆจนมีขนาดมหึมา พี่กันบอกว่าขนาดของมันเนี่ยเทียบเท่ากับควายป่าเลยทีเดียวครับ ร่างของมันดำสนิทจนกลืนไปกับพื้นถนน มีเพียงแค่ดวงตาสีแดงก่ำสองดวงที่ลุกวาวสะท้อนแสงไฟหน้ารถ จ้องเขม็งมาที่พวกเขา วินาทีนั้นครับคุณผู้ฟังเวลาเหมือนหยุดหมุนทุกคนในรถตัวแข็งทื่อ นี่มันตัวอะไรกันแน่ มันไม่ใช่ทั้งผีไม่ใช่ทั้งสัตว์มันคืออสูรกายจากขุมไหนก็ไม่ทราบได้ครับ แต่ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นและความตายนั่นเองพี่กันก็รวบรวมสติทั้งหมดที่มีตะโกนลั่นรถว่าพี่ไม่ต้องหลบชนมันไปเลย สิ้นเสียงของพี่กันครับพี่คนขับรถก็ตัดสินใจหักพวงมาลัยตรงหลับตาปีแล้วพุ่งเข้าใส่ร่างของอสูรกายหมาดำยักษ์ตัวนั้นเต็มๆแต่แปลกมากครับคุณผู้ฟังที่มันไม่มีเสียงดังโครมไม่มีแรงปะทะ ไม่มีแม้แต่การสั่นสะเทือน รถตู้เองก็วิ่งทะลุผ่านร่างนั้นไป เหมือนกับว่ามันเป็นเพียงภาพโฮโลแกรมหรือกลุ่มควันสีดำเท่านั้น เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็ไม่มีอะไรอยู่บนถนนแล้วทั้งหมาดำ และผู้หญิงในชุดสีฟ้าได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่สิ่งที่ยังคงอยู่มันคือความหวาดผวาที่เกาะกินหัวใจของทุกคนในรถ จากตรงนั้น ไม่มีใครพูดอะไรกันอีกเลย มีเพียงเสียงบทสวดมนต์พึมพำที่ดังระงม ทุกคนสวดทุกบทที่ตนเองจำได้ เพื่อภาวนาให้รอดพ้นจากค่ำคืนนี้ไปให้ได้ครับ รถตู้เองก็ยังวิ่งด้วยความเร็วคงที่ครับวิ่งต่อไปข้างหน้าจนกระทั่งพวกเขาเริ่มเห็นแสงไฟของหมู่บ้านอยู่ลิบๆนั่นคือหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงเรื่องของการทำของ พี่กันบอกว่าพอเห็นแสงไฟเท่านั้นแหละครับเหมือนเห็นสวรรค์เลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับทันทีที่รถเข้าสู่เขตชุมชน พวกเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นมาจากด้านหลังรถของเขา มันเป็นเสียงเหมือนมีใครเอาของหนักๆอย่างโซ่เส้นใหญ่ๆหรือแผ่นเหล็กมาลากขูดไปกับพื้นถนน เสียงนั้นมันดังไล่ตามหลังรถมาติดๆเหมือนกับว่าบางสิ่งจากในป่ามันยังคงตามพวกเขามาไม่เลิก พี่คนขับรถเองก็เหยียบคันเร่งหนีสุดชีวิตครับ เสียงนั้นก็ยังคงดังไล่หลังมาเรื่อยๆ จนกระทั่งรถขับผ่านหมู่บ้านนั้นจนสุดเขตหมู่บ้าน และเข้าสู่ถนนใหญ่ที่มีรถราวิ่งสวนไปมาบ้างแล้ว เสียงปริศนานั้นจึงได้เงียบหายไป ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันน่าสยดสยองให้กับผู้คนที่อยู่บนรถทั้ง4ชีวิตครับ พี่กันเล่าให้ผมฟังต่อว่าเขามารู้ทีหลังว่าถนนเส้นนั้น โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านป่ารกใกล้กับแก่งตะนะ มีเรื่องเล่าแบบนี้อยู่จริงๆทั้งวิญญาณผู้หญิงโบกรถที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และเรื่องของหมาดำ ซึ่งตามความเชื่อของคนอีสานนั้นอาจหมายถึงปอบหรือไม่ก็เป็นบริวารของสิ่งลี้ลับเจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นที่ออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้คนต่างถิ่นได้เห็น สิ่งที่พี่กันและทีมงานเจอนั้นมันคืออะไรกันแน่ เป็นวิญญาณอาฆาต เป็นเจ้าป่าเจ้าเขา หรือเป็นภาพหลอนที่เกิดจากความเหนื่อยล้า แต่การที่คนสี่คนเห็นในสิ่งเดียวกัน มันคงยากที่จะปัดให้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญได้ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าบนถนนทุกสายที่เราเดินทาง อาจมีเรื่องราวบางอย่างฝังอยู่กับมัน บางทีการที่เราไม่เคยเจอ อาจเพราะว่ามันไม่ได้มีอยู่จริง แต่อาจเป็นเพราะเรายังไม่ใช่คนที่พวกเขาเลือกที่จะทักทายก็เป็นได้ แล้วถ้าเป็นคุณล่ะครับ ในค่ำคืนอันมืดมิดบนถนนสายเปลี่ยว ถ้ามีใครสักคนยืนโบกรถอยู่ข้างทาง คุณจะเลือกที่จะจอดเพื่อช่วยเหลือ หรือจะเลือกที่จะขับต่อไป เพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง สำหรับวันนี้รายการซ่อนหลอนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ถ้าคุณนอนหลับนะครับ และอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสยองขวัญในตอนต่อไป สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ